ทีนี้เด็กๆเจออะไรนะครับเจอลูกออสนะครับแต่ไม่รู้ภาษาอังกฤษจะรู้เรียกว่าอะไรใครรู้มากอันนี้รู้ไหมอ่า small frog how small what do you call a small frog frog a small frog oh like <right? S 3> oh yeah yeah baby frog is a tadpole โอเคอันนี้ถามทางเครื่อชอนว่าพูดสิ tadpole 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 t a d ครับ <c oughs> Poll Treadpoll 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 ก็คือลูกออสหรือว่าลูกของกบ Babypoll Babypoll โอ้โดยมาลูกอันนี้เด็กๆสำรวจอยู่นะครับว่ามีลูกกบหรือว่า Treadpoll Oh t h e y very small ones Treadpoll ไหร้ t e a d p o l l t r e a d p o l e a d p o l l t e a d p o l l t r e a d p o l e a d p o l l อ่าเด็กๆจะตามหาลูกออตอันนี้สกน้ำบางนั้นเลอะนะ ไม่เอาลงไม่ลงไปตรงน้ำเลยนะอันนี้ได้สับเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับใครอยากให้อังเกอร์ชอนสอนเซิร์ฟสอนสเก็ตบอร์ดให้ทำท่าให้ดูวะ no มั้ยอันนี้ถามอะไรนะถามว่าอังเกิรชอนว่าอะไรนะ Did it hurt? Oh, okay, um, it hurt a little bit. Have you ever had sunburn? You've never had sunburn. good good girl Um, so it feels like sunburn. It's like very hot. Uh -huh. But it's not super pain because okay. the, the man, the tattoo guy has a stick. I little I went on. Wow. เมื่อกี้แล้วนะครับที่ถามว่าจะไปะขึ้นไปบนอันนู่นนะครับบนดาดฟ้าดาดฟ้นะครับ,รรบแล้วก็อาจจะร้อนอนะตอนนี้บอกว่ามีหลังคานะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูโอเควิไงมุกยังไงก็ต้องขึ้นฉันตัวเองอะ่ะโอเค